โดนล้อไม่ไหว งั้นก็เข้าร่วมมันเลยเป็นไง หวังว่าเธอคงดีใจ ฉันคือใจงูพอใจยังคุณคนดูเข้าใจไหม
ขอก่อหัวได้ไหม หนูคงไม่อ้วงไปใช่ไหม คะ
เกาะหัวได้แต่อย่าหาเอา execute มานะ
โดแล้วอาญาบ้านไหนเขาโอ execute มาล่ะ
เออถ้าแบบนั้นก็ดีแล้วล่ะอย่าหาเอา execute มานะนี่กลุ่ม RoV นี่โพสด่ากันให้ยับเลยนะ
โอ้ยหนูจะเป็น support ที่ดีของทีมดังนั้นไม่เอา execute หรืออะไรที่ไม่ดีต่อทีมมาหรอกไม่ last shot หรอกน่าเชื่อใจหนู
เออเป็นแบบนั้นก็ดีไปอาญาที่ดีควรเอาไอ้ถึกๆมากดให้เพื่อนร่วมทีมกุกกาไว้แล้วช่องนี้มันเชื่อไม่ได้
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่โคตรพิมหากับอาญาที่จริงใจ
อาญาที่จริงใจแต่ไฟที่หัวเพื่อนร่วมทีมนี่ติดพรึบๆเลย
และสำหรับใครต้องการหาร้านเติมเกมที่จริงใจ ก็นี่เลยเพจพ่อมด Clever Pay สะดวกรวดเร็วปลอดภัยผู้ใช้แค่เพจ ไอ ดีเท่านั้น จิ้มได้เลยที่ลิงก์ข้างล่าง ถูกกระเติมเองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมถ้าใส่ Code ส่วนลดใต้ description นี้ลดไปเลยอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกการเติมแบบ หนึ่งร้อย บาทจะได้รับหนึ่ง Clever Coin
เอออย่างน้อยนางก็ขายของได้วะ
จำไว้ให้ดี เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้องนี่เลยเพจเจ๊ยุ้ยเติมเกม
นั่นไงกูว่าแล้วกูเชื่ออะไรช่องนี้ไม่เคยได้
พี่อ้อยไม่ต้องกลัวอะไรนะ
มาแล้วโว้ยโว้
มีอาญาอยู่
ย
ดังนั้นใส่เต็มที่ได้เลยจ้
บึ้ม ป๊าบ
จัดไปเลยค่ะน้องอาญาพี่ใส่สุด
า โอ้ยเอ็กซิคิว
อาญา เมื่อกี้เหมือนพี่เห็นอะไรแบบเป็นวงฟึบๆออกอ่ะ
โอ้ยพี่อ้อยคิดมากนอนน้อยพักผ่อนน้อยก็เห็นอะไรแปลกๆแบบนั้นแหละ
โอ้สงสัยพี่พักผ่อนน้อยเองแล้วน้องขอโทษแล้วกันที่สงสัย
นี่พี่ชลิมหนูว่าเราถอยก่อนดีไหมท่าจะไม่ดีแล้วนะพี่ชาย
เฮ้ย ไม่ทางเลย ไปแล้วโว้ย
take over ไปเลยน้องไม่ต้องห่วงพี่ ไปขอคนอื่นได้เลยพี่กลับบ้านไปเติมเลือดโอเคค่ะพี่อ้อย
เฮ้ จะไปไหนยะ
เฮ้อ
มารับหนูหน่อย
เฮ้ยปา
โอ๊ยกำลัง
พี่อ้อย
เฮ้
ไปกำลังไปมาแล้วโอ๊ย
อ้อย อ้อยมารับหนูไม่
โอ้ ย
เฮ้ยเดี๋ยวอะไรเมื่อกี้แปลกๆว่าสงสัยคิดไปเองจะไปไหนจะแบดจะไปไหนยาเฮ้ย
อะไร จะไป ราชการ
ยาเฮ้ยยาเฮ้ย
แจก
ราชการยาเฮ้ยโอ๊ยโอ๊ยมันไม่ตายสักที
แจก ราชการแจก
ไปกันเลยพี่อ้อยปุนปุน
โอเคได้ค่ะสซาเกโย
เออโอ้แย่แล้วสิเออ
สซาเกจะหนีไปไหนแหละเฮ้ย
เออ
อาย่าพี่เห็นอะไรแปลกๆสองสามรอบแล้วนะ
คิดไปเองค่ะคิดไปเองพักผ่อนน้อย
ใช่เหรอ
ไปเลยพี่อ้อยหนูรอช่วยพี่อยู่
สซาเกโย สซาเกโยเสร็จฉันแน่เฮ้ยแกไม่รอด
ไว้ แข็งตัว ละ คิว
เ
ลัติการ ลัติการอิสคำอุ้ยชะก้อยตกรถไอ้รับหนูทีคือ
นี่อาย่าหนูไม่ได้ทำอะไรแปลกๆใช่ไหมคือเหมือนพี่เห็นอะไรแปลกๆอ่ะ
โอ้ยพี่อ้อยคิดไปเองนอนน้อยก็แบบนั้นแหละ
วันหนึ่งกูก็นอนไปแล้วสิบสองชั่วโมงยังน้อยอยู่เหรอวะเนี่ย
พี่อ้อยไปเลยหนูมีล้างปุนปุน
โอ้ อ่าไปก็ไปเข้าก็เข้าจังหวะที่ใส่สุดค่ะ เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้ยบาลอดแตก
เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ
พี่อ้อยหลอนอะไรคะก็ไม่มีอะไรนี่พักผ่อนน้อยเลิกหลอน
จริงเหรออาญาพี่ว่าพี่ตาฝาดมาหลายรอบแล้วแต่มันน่าจะจริงความน้องแหละปะใส่สุดเลยสักรอบนึงเอาสุดเลยอาญานั่นแหละ
อุ้ยจะต่อไปละ อุ้ย ไว้ เอ้ย อย่านะ
execute เอ้ย กูเห็นอะไรแวบๆไปแก
ภาพลวงตามันคือภาพลวงตาค่ะพี่อ้อย
โอ้ภาพลวงตาทุกวันนี้สมจริงสมจริง
มันก็กะเอามาลาดชาวบ้านเขาดันลาดไม่แม่นสิชีวิต
นี่พี่อ้อยเชื่อใจหนูหน่อยสิเราทีมเดียวกันนะพี่เชื่อใจหนูแล้วจะเชื่อใจใครอ่ะบวกได้เลยนะคะหนูคอย support พี่เต็มที่เลย
อ่ะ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  เชื่อใจแล้วกัน
ล็อกนะครับ
โอ้ยโอ้ยโดนล็อกพี่เชื่อใจหนูนะพี่เชื่อใจ
นัตติการ คิว
เดี๋ยวอาญามันไม่ใช่แล้วพี่ว่ามันไม่ใช่เออ
ปาดเลย ปาดเลยปาด
พี่อ้อยไปพบแพทย์ด่วนเลยนะพี่คิดมากเกินไปแล้ว
ใช่ไหมทุกวันนี้พี่เห็นภาพหลอนบ่อยบ่อยไม่รู้เกิดอะไรเออเออแป๊บนึงพี่ตายแต่พี่มีเกิดอยู่อายะพี่มีเกิดอยู่เฮ้ย
นัตติการ นัตติการที่คำนัตติการ อะไร
เดี๋ยวมันไม่ใช่แล้วกูรู้สึกแปลกๆแล้วโอ้
เฮ้ย พี่อ้อยขี้คิดมาก
เฮ้ย
เลย
จริงๆไปอยู่กับ
มาแล้วเว้ย
โอ้โอ้โอ้
พี่แรดแล้ว
นี่ไง
โอ้โอ้ยาเฮ้ยยาเฮ้ยยาเฮ้ยเดี๋ยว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 แรดเมื่อกี้เห็นเหมือนกันไหมมันเหมือนวงวงอะไรขึ้นก่อนสักพักหนึ่งอะ
โอ้โห อุ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เอออันนี้แปลกจริงสงสัยช่วงนี้แรดพักผ่อนน้อยว่ะโอ้ยแล้วสุดท้ายก็แพ้ไปแบบสวยงามพบพวกพี่ๆในทีมมาพักผ่อนน้อยแล้วเห็นอะไรหลอนๆไปหมด
เดา ใช่เหรอวะกูก็โหดไปทุกดอกกูก็ใส่ไปทุกดอกเห็นวงอะไรแปลกๆขึ้นเรื่อยๆเลยวะ
พวกพี่ควรพักผ่อนให้เยอะกว่านี้นะเห็นไหมหนูได้ เอ็ม วี พี เนี่ยแปลว่าหนูไม่ได้โยนพวกพี่ๆคิดกันไปเอง
เออน่าจะเป็นความจริงขอโทษนะอาญาพี่น่าจะคิดไปเอง
พูดได้ไหม สลิมขอพูดได้ไหม
โอ้โหลืมไปเลยว่ามีแครี่
งั้นเกมนี้หนูมาเล่นกับพี่เอนโซดีกว่าเล่นกับพี่อ้อยพี่แล้วแล้วพวกแกหลอน
เออน้องอาญาเล่นกับพี่น้องไม่ต้องห่วงพี่ไม่มีหลอน
พูดแบบนี้อาญาก็อุ่นใจเอาสุดเลยพี่เอนโซ
เออเครียด
พี่เอนโซ พี่เอนโซพี่เอนโซคะ เออพี่พี่เอนโซคะหนูว่าพี่ไม่ปกติอ่ะ พี่
เออเออเมื่อกี้เหมือนพี่เห็นอะไรแปลกๆ
พี่เอนโซน่ะคิดมากแล้วที่สำคัญพี่พาหนูมาทิ้งไว้ตรงไหนเนี่ยโอ้
จะไปไหนตัวเล็ก จะไปไหน
shit
ตัวเล็ก
โอ้ใครก็ได้ help me please
ตัวเล็กจะไปไหนตัวเล็ก
เฮ้ งั้นเอาเป็นว่าหนูจะให้โอกาสพี่อีกรอบหนึ่งนะคะพี่เอนโซ
ได้ได้จ้าอยู่กับพี่ไม่ต้องห่วง
ฮิปโป พี่ไหวได้สายน้ำ
<laughs> เออ
พี่ไหวได้สายน้ำ
เครียดเลยเครียดเครียดในป้อมก็เครียดพี่เอาสุดไง
พี่ไหวได้สายน้ำ พี่ไหวได้สายน้ำ เกินพี่ไหวได้สายน้ำ
<laughs> เออ
เอ็มบิลิมาแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่อาญาเมื่อกี้ได้ทำอะไรแปลกๆไหม
เอ็กซ์คิว หนูไม่ได้ทำอะไรแปลกๆเลยไม่รู้พี่เอนโซคืออะไรพาหนูเข้าป้อมฝ่ายตรงข้ามเนี่ย
พี่ขอโทษแต่พอดีใจพี่มันสั่งมา
ถ้าใจสั่งมาหนูก็พร้อม support ตลอดใส่สูตรได้เลยนะคะพี่เอนโซ
แบบนั้นก็จัดไป
เอ็กซ์คิว
เออช่วงนี้เป็นแปลกๆเหมือนพี่เห็นอะไรแปลกๆอีกแล้ว
เอาอีกแล้วพี่พักผ่อนน้อย
อย่าใช้คำว่าพักผ่อนน้อยพี่ไม่ได้พักผ่อนเลย <laughs> เครียดเลยเครียดเครียด่เออ
ใส่สุดได้เลยพี่เอนโซฮุเล่ฮุเล น้องพร้อม support รอสามวินะ ulti น้องจะมาแล้ว
เออได้ได้ ได้
เรียบร้อย
พี่ไหวในสายน้ำ
บวกได้เลยนะคะพี่เอนโซ
ก็จัดไปเลย
พี่ไหวในสายน้ำ
ulti มาแล้วอุ้ย
จ้า อีไง
โอ้
อุ้ย
เครียด
execute
เอ้ย
ย
เอออาญาเมื่อกี้เหมือนพี่เห็นอะไรแปลกๆเออ
เฮ้ย ไง
คอกะละมัง
สงสัยพักผ่อนน้อยแต่จริงแหละ เฮ้ยเครียดเลยเย่า
บวกได้บวกเลยนะคะพี่เอนโซเพราะเอ็กซ์
หืม
เพราะ ulti แล้วก็ล้างหนูมาแล้ว
อ๋อ ulti แล้วก็ล้างหนูมาแล้วใช่ไหมกันพี่บวกเลยละกันจะไปไหนจะ
โอ้โอ้ยเฮ้ย
execute
เออเออ
ภาพนิดเดียว
เออ
ไปแล้วเว้ย
สงสัยเมื่อกี้ภาพหลอนจะไปไหนอ๋อโอ้โอ้โอ้เยอะไปถอยก่อน
เอ้ย ไปแล้วเว้ย
นี่พี่เอนโซหนูเล่นดีเปล่า
อ๋อน้องอาญาเล่นดีที่สุดแล้ว
ถ้าพี่เห็นวงอะไรแปลกๆพี่ไม่ต้องไปคิดมากนะแค่เป็น X
หืม
แค่เป็น skill ช่วยของหนู
อ๋อเป็น skill ช่วยของหนูใช่ไหมงั้นพี่ใส่เลยละกันเคียนเคียนเออ
มันนี่ โอ้ย โห execute
เฮ้ยช่วงนี้ RoV bug บ่อยแฮะถ้าทั้งที่เคียนตายไปแล้วแท้ๆทำไม score kill ไม่ขึ้นวะ
ใช่แล้วพี่เอนโซช่วงนี้ RoV bug บ่อยต่อให้พี่เลยค่ะแต่ score kill ก็ไม่ขึ้นขึ้น assist สักงั้นนะเนาะ
นั่นสินะทั้งๆพี่ก็เครียดแบบนี้แล้วเครียดเครียด
ว้ายตายแล้วเจอต่อ คอกันละมัง execute
เครียดเฮ้ย
เออ
เฮ้ย
ไปแล้วเออ
อีกแล้วเหรอโอ้แต่ก็ได้อยู่เอ๊ะ
โอ้ย โอ
bug บ่อ้ยจริงเว้ยจะไปไหนคิวเนอร์มาให้เครียด
ย อย่ายุ่งกับผม โอ้ย
เครียดซะดีๆเอ้ยเมื่อกี้เหมือนพี่เห็นวงอะไรแปลกๆเมื่อกี้พูดอะไรนะอาญาพี่ฟังไม่ค่อยถนัดเลยอ่ะ
execute พลาดไปนิดเดียว อ๋ออยากกินราดหน้าแบบใส่น้ำตาลนิดเดียว
อ๋อเป็นงั้นไป
ใช่แล้วพี่ไม่ต้องสนใจพี่ไล่เคี่ยนต่อได้เลยเดี๋ยวหนูคอย support
พูดงั้นพี่ก็ไม่เกรงใจแล้วนะ
ลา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 เถอะ
มานี่ เคียน
โอ้ยลำ
เคียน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 โอ้นางข้อจากแจมด้วยเหรอ
กูไม่ได้ลำเลยเออ เฮีย
พลิ้วไหวในสายน้ำพลิ้วไหวเนี่ย
เคียนเลยเคียนเคียน
ใส่ต่อเลยพี่เอนโซหนูมีล้างมี
จัดไป
ulti ใส่สุด
ดี
โอ้
โลด
ไม่ล็อกเลยเออ
โอ้เคียนเคียนเฮ้ยเออ
execute พลาดไปนิดเดียว
โอ้โห อะไรนะอาญาเมื่อกี้พูดอะไรเคียน
เออ เปล่า
โอ้เออเมื่อกี้อาญาได้พูดอะไรหรือเปล่า
เปล่าหนูไม่ได้พูดอะไรเลยช่วงนี้พี่พักผ่อนน้อยหรือเปล่า
พี่ไม่ได้พักผ่อนเลยต่างหากแล้ว
งั้นก็คาป้อมไปโลดพี่หนูคอย support ให้เพราะ
โอ้ย
execute หนูยังไม่มาแบบจริงจังเลย
อะไรนะเฮ้ยไม่ได้วะอาญาไกลเกิน
อุ้ย รอดเว้ย
อ่ะได้เฉย
อ้าวได้ไงวะน่ะ
บวกเลยนะพี่เอนโซเพราะ X
อ่าฮะ
skill ช่วยการ support หนูมาแล้ว
อ๋อกันพี่บวกเลยเอ้ยล้าง
ล้างไปแล้วเว้ย
ล้างเก็บล้างไว้ทำไมอะหนูแต่ไม่เป็นไรได้อยู่จะไปไหนจ้าเอลซู
เออ เออ ไปแล้วเว้ย ไปแล้วเว้ย
ไม่พี่เครียดซะดีๆโอ้วันเดอร์
ไปแล้วเว้ย
ขอกะละมัง
ก็ได้ วันเดอร์ก็ได้
จะไปไหน
โอ้เครียดเลยเครียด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 
โอ้โหโอ้โห โอ้โห เฮ้อ เฮ้อ
เครียดเลยเครียดเครียดเฮ้ย
เฮ้อ
Execute
เอาอีกแล้วอาวีพักอีกแล้ว
จริงพี่แบบนี้ต้องติดต่อ จี เอ็ม ให้แก้บั๊กด่วนเลยเนาะ
ไม่ไหวไม่ไหวบักบ่อยเกินไปแบบนี้พี่ได้คิวไปเยอะคิวไม่ขึ้นสักที
อุ้ยพี่ฝั่งตรงข้ามเยอะนะแต่หนูคิดว่าพี่ไหว
อืม โอ้ถ้าคิดว่าพี่ไหวพี่ก็ใส่เลยจะเคียน
เออ เออ โอ้นี่เออ
เคียนเคียนเฮ้ย
Execute ผ่านแค่หลับเลยก็หลับอยู่
วงอะไรแปลกๆอีกแล้วเฮ้ยยังไหวยังเคียนเคียนเฮ้ย
หลับเลย
ผ่านลงไปแล้วโว้ยเพื่อชีวิตที่ดีโอ้โอ้เฮ้ยเฮ้ย
เคียน เคียน เคียนเคียนเออ อาญาพี่ตายเอออาญาเออ
พี่ไหวในสายน้ำ พี่ไหวในสายน้ำใช้การไม่ได้พี่เอนโซเนี่ยไปขี่พี่ยีน่าดีกว่า
ขึ้นมาเลยค่ะหนูเดี๋ยวพี่พาไปฟ้อนนาน
ไปเลยพี่ยีน่าหนูเตรียมฟอนโดดีดองแล้วแต่ถอย
โอ้ย
ได้
ก่อนสักยี่สิบวิก็ดีนะ execute หนูยังไม่มา
พลิ้วไหวในสายน้ำโอ้
เดี๋ยวนะเมื่อกี้พูด
เลยอ่ะ
เออ
อะไรหรือเปล่าแต่ไม่น่ามีอะไรหรอกฟ้อนเลยค่ะ
เอียเออเอีย
เดอดีดง
เฮ้ยชิ skill มาไม่ทันการปิดสวยๆเลย แต่สุดท้ายก็สามารถชนะได้แบบสวยงามค่ะ
เอช่วงนี้ RoV bug บ่อยแฮะ พอนับ kill รวมๆแล้ว kill พี่น่าจะหายไปห้า หก เจ็ดตัวได้เลยนะเนี่ย เฮ้ย RoV bug บ่อยเกิน
จริงพี่เอนโซช่วงนี้ RoV bug บ่อยอะหนูได้เหรียญทอง support ด้วย เฮ้ย แบบนี้ได้ เอ็ม วี พี ป่ะเอ่ย น่าเป็นพี่เอนโซได้ไงอะ
เออมันก็ต้องเป็นพี่อยู่แล้วสิ จะเป็นน้องได้ไงล่ะ เอจริงๆ พี่ต้อง kill เกือบ ยี่สิบ เลยนะทำไมเหลือแค่ สิบสี่วะ RoV bug บ่อยเกิน
และคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับผม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ๊งูนะครับผม ถ้ามีอะไรผิดพลาดไปก็ค่ะ <laughs> อาจได้รับความเสียหาย ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ <laughs> กูเป็นโลภาษาไหนวะเนี่ย เอาเป็นว่าถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับผม เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ ดูแลสุขภาพอยู่กันไปนานๆนะจ๊ะ รักทุกคนมากมายจ้ะ เจอกันคลิปหน้านะ บุยบุย <laughs> ลมที่จริงใจ <laughs> ขอโทษนะครับ คลิปนี้อาจจะเกลียนนิดนึงแต่ก็นั่นแหละเนาะนิดเดียวนิดเดียวไม่ได้เล่นในแรงเนาะไม่ต้องดราม่ากันเนาะเมื่อ